การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้บุคคลเป็นพลเมืองดีมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีข้อถกเถียงที่กัดกร่อนวงการศึกษาของประเทศไทยมาเนิ่นนาน ซึ่งเป็นปัญหาที่สร้างความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง นั่นคือการจ่ายเงินแป๊ะเจี๊ยะ หรือการให้เงินกินเปล่า เพื่อให้เด็กได้สิทธิในการเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของสังคม แป๊ะเจี๊ยะ คือการจ่ายเงินนอกระบบ ซึ่งที่ผ่านมากระแสสังคมคิดไม่ต่างจากการเล่นการพนัน หรือบ่อนคาสิโน นั่นคือใครมีเงินก็เกทับพลับแหลก ใครจ่ายหนัก เงินกองเต็มหน้าตักก็ได้เก้าอี้นักเรียนไปนั่ง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว อนาคตการศึกษาคงต้องพัฒนาอีกมาก เพราะแต่ละคนมัวจ้องอยู่ที่จะซื้อเก้าอี้ โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของเด็กนักเรียนหรือบุตรหลานของตน ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 49 ที่ระบุว่าสิทธิของเด็กขั้นพื้นฐานต้องได้รับการศึกษา 12 ปี โดยไม่ต้องเสียเงิน แม้เป็นผู้ยากไร้ หรืออยู่ในสภาวะยากลำบาก รัฐก็ต้องมีหน้าที่จัดหามาให้อย่างเท่าเทียมกัน
ถามว่ามันผิดไหม ผมว่าเราต้องถามตัวเราเองกลับก่อนว่าสังคมไทยเราเนี่ยมันเป็นสังคมอุปถัมภ์ระบบอุปถัมภ์คืออะไร เช่น นักการเมืองผู้มีตำแหน่งที่เหนือกว่าที่สามารถที่จะโยกย้ายครูได้ ที่สามารถที่จะโยกย้ายผู้อำนวยการได้ นี่คือระบบอุปถัมภ์ทั้งนั้นเลยปัญหาที่มันอยู่นอกโรงเรียนปัญหาที่มันอยู่ก่อนที่จะถึงเส้นชัยไอ้ตัวที่สอบเข้าม.1 หรือม.4 อะไรก็ตามเนี่ย มันมีมากกว่านั้นจิตวิญญาณของความเป็นครู มันเปลี่ยนไป การค่าการครองชีพ ของคนในยุคนี้เปลี่ยนไป ครูรับเงินเดือนไม่พอครูต้องหารายได้พิเศษ ประกาศให้ชัดเจน มันเหมือนกับที่ตอนหลังๆนี้เราประกาศแล้วว่าจะให้เด็กในพื้นที่ กี่คน ใช่ไหมฮะแล้วเด็กในพื้นที่ก็สอบในอัตราส่วนของเด็กในพื้นที่เลย เด็กนอกพื้นที่ ก็สอบในสัดส่วนของเด็กนอกพื้นที่เลยเอาให้ชัดเจนคือถ้ากติกามันมาก่อนชัดเจนแล้วเนี่ย มันไม่มีปัญหา
ในประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนที่สังกัดสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2555 ได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าให้เด็กนักเรียนทุกคนได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพด้วยกระบวนการการรับนักเรียนที่โปร่งใส ตรวจสอบได้เป็นธรรมและเสมอภาค ในขณะเดียวกันกระแสที่มาแรงซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้ก็คือนโยบายการรับนักเรียนในปีการศึกษา 2555 ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มอบนโยบายให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนประจำจังหวัดทั่วประเทศ ได้ประกาศเสียงดังฟังชัดว่าจะแปลงโฉมจากคำว่าแป๊ะเจี๊ยะเป็นเงินบริจาค โดยให้โรงเรียนประกาศให้ชัดเจนถึงเรื่องการรับเงินบริจาคและโรงเรียนอาจจะจัดห้องพิเศษให้กับนักเรียนที่บริจาค โดยมองว่าเรื่องการบริจาคเงินเพื่อแลกกับการเข้าเรียนเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นเพราะคงไม่มีใครที่ยอมบริจาคเงินโดยที่ไม่หวังอะไร และที่ผ่านมาก็มีการบริจาคเงินให้โรงเรียนกันอยู่แล้วพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกคนต้องยอมรับความจริง ซึ่งประเด็นดังกล่าวได้กลายเป็นข้อถกเถียงว่าการใช้คำว่าเงินบริจาคแทนคำว่าเงินแป๊ะเจี๊ยะนั้นในทางปฏิบัติจริงแล้วคำว่าบริจาคมีความสอดคล้องสัมพันธ์กับการได้เข้าเรียนหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักการสิทธิมนุษยชนเพราะนโยบายดังกล่าวเท่ากับเป็นการตัดโอกาสให้เด็กที่มีความสามารถแต่ฐานะทางเศรษฐกิจไม่เอื้อและจะไม่ได้รับพิจารณาในการเข้าเรียน
ตอนนี้พี่อยู่ท้องถิ่น ทุกตอนนี้นโยบายรัฐบาลต้องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นใช่ไหมคะ แล้วแค่พื้นที่ การศึกษาขั้นพื้นฐานของเด็กคุณยังไม่กระจายเลย แล้วการทำงานเขาจะให้ความสำคัญในการกระจายอำนาจเหรอคะ เด็กที่นอกเขตคุณจะต้องเก่งจริงคุณจะเข้ามาใช่ไหม แต่1 2 3นี่มันเป็นการแค่พัฒนาศักยภาพเด็ก เด็กยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหน คุณทำไมไม่พัฒนาศักยภาพ เด็กในเขตพื้นที่บริการซะก่อน
มันไม่ควรมีครับ เพราะว่าควรจะใช้ความสามารถตัวเองมากกว่า มันภูมิใจกว่าถ้าเราใช้ความสามารถตัวเอง สอบด้วยตัวเองความสามารถตัวเองมันจะภูมิใจมากกว่าดีกว่าใช้เงินอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่ มันไม่ดีนะครับ
ประเด็นดังกล่าวได้กลายเป็นข้อถกเถียง ซึ่งข้อถกเถียงเหล่านี้เองที่ทุกคนจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่ โดยเฉพาะค่านิยมในเรื่องระบบอุปถัมภ์อันเป็นสิ่งที่แทรกซึมเข้าไปในทุกองค์กร ทุกสังคมทำให้สังคมขาดโอกาสในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพราะคนในสังคมไม่ได้มุ่งในการพัฒนาตนเอง หากแต่มุ่งที่จะใกล้ชิดผู้มีอำนาจ ทำให้ประเทศไม่ก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น
ค่ะไม่ได้
อ๋อ
มาดูแล้วไม่ได้
มาดูแล้วไม่ได้เหรอ
ค่ะ
รู้สึกเสียใจ
ก็เสียใจค่ะเสียดาย
เสียดายแล้วฮะ
ค่ะ
ทำไมอะครับ การได้เข้าเรียนของเด็กมีส่วนหรือไม่กับเงินที่บริจาคให้โรงเรียน ยังเป็นคำถามกับสังคมมาตลอด หรือกระทั่งหลายคนก็ได้คำตอบแล้วแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เพราะเห็นว่าเป็นโอกาสทางการศึกษาในขณะที่ลืมคิดไปว่า นี่คือการตัดโอกาสทางการศึกษา ที่ทำให้เด็กที่มีความสามารถแต่เงินไม่ถึงต้องถูกกันที่นั่งออกเพื่อรองรับสำหรับเด็กที่มีเงินบริจาค กลายเป็นการจำแนกคนด้วยฐานะทางเศรษฐกิจ เกิดช่องว่างทางการศึกษาระหว่างคนรวยกับคนจนที่มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม เมื่อเรื่องราวเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เราเรียกว่าแป๊ะเจี๊ยะ มะเร็งร้ายแห่งการศึกษาไทย จะรักษาหายหรือไม่ คำตอบคงไม่ได้อยู่ที่ใคร หากแต่อยู่ที่เราทุกคน ที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะรักษามะเร็งร้ายตัวนี้ให้หายไปจากสังคมไทย